คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า ครับ อยู่ในในโหมดของเกมยิงปลาครับ และเข้ามาที่ค่ายเกม Joker Gaming ครับ วันนี้ผมจะไปที่ Golden Torch นะครับ ไปหาเงินที่ Golden Torch จะได้ไหมเนาะกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือว่าจะลองเข้ามาดูกันนะครับ ว่าในนี้มีอะไรกันบ้าง ลองเข้าไปดูใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กดครับ ลองเข้าไปกดกันดูครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ มีสาวๆน่ารักน่ารักรออยู่นะ วันนี้งบผมเจ็ดร้อยไปครับ ไปเลยครับ เล่นที่สิบสตางค์ก่อนเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาค่อยๆเพิ่มกันนะ ไม่ได้เลยครับ ไม่บวกเลยนะ ยิงยากมาก Golden Torch มีอะไรดีนะครับ ไปครับ ขอไปที่ห้าสิบเลยห้าสิบสตางค์นะ ห้าสิบสตางค์ กดล็อกเป้าหน่อยแล้วกัน ห้าบาทไปครับ อะไรนะจ๊ะ วานใหญ่ไม่มาเลยอ่ะ วานตัวใหญ่ๆไปไหนหมด นะวันนี้จะมีทีเด็ดอะไรไหมเอามาแล้วครับวานตัวใหญ่ๆนี่ครับ ล็อกครับ
会记仇的。
ผมล็อกวาน อ่ะยังมาครับร้องเลยครับวานร้องดังเฮ้อเออ นี่
又被你抓到了。
อย่างดีเขายังให้นะอย่างเงี้ยเออเขาแตกเขาระเบิดให้นะครับ เป็นตัวอื่นเกมอื่นเนี่ยผมไม่รู้แล้วเหมือน ที่เคยเคยเล่นน่ะเนี่ย ตายไหม หน้ายี่สิบบาทนะร้องเฮิกเลยเอาช็อต ช็อตมาแล้วเท่าไหร่ โอ้โห เท่าที่เสียไป เออเท่าที่เสียไป ทั้งกลุ่มไหมอ่า ไป ระเบิดมาครับระเบิดเป็นไงระเบิด จะตูมตามได้มากแค่ไหนนะตูมตามระเบิดตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นระเบิดเหมือนก้อนอะไรเลยเนาะ อย่างว่าป่ะ <laughs> ก้อนอะไรไม่รู้โอเควันนี้คงจะไม่มีอะไรให้เราดูแล้วนะเขาไปแล้ว ครับวันนี้งบเหลือสามสิบสามบาทคงจะต้องหยุดแค่นี้นะครับไม่มีอะไรให้เราดูแล้วนะ ครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมกดเข้าไปดูครับใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์กดหรือเข้ามาลองฝีมือกันได้นะครับในนี้ มีให้ชมกันอีกมากมายนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ